รู้จักโควิด2สายพันธุ์อันตรายมาฟังกันครับ โควิด2สายพันธุ์ชื่อคาเคนและออทัส อันตรายเพราะหลบหลีกภูมิต้านทานได้ดีแถมยังติดเชื้อซ้ำได้ง่าย แนะให้เกาะติดพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณราชบัณฑิตและหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความนี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของท่านอาจารย์ว่าโควิด -19 สายพันธุ์ที่ต้องติดตามชื่อคาเคนและออทัสเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายเพราะหลบหลีกภูมิต้านทานได้ดีแถมยังติดเชื้อซ้ำได้ด้วยแนะให้เกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพราะเราจะต้องอยู่กับโควิดนี้ไปอีกนานนักวิทยาศาสตร์ยังต้องติดตามตลอดนะครับ และเชื้อโควิดปัจจุบันนี้ก็ยังมีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาและสามารถหลบหลีกภูมิต้านทานเราได้ เป็นแล้วก็เป็นซ้ำได้อีกนะครับถึงแม้ว่าความรุนแรงไม่มากขึ้นก็ตามนี่เป็นข้อดีของโควิดณปัจจุบันนี้เพราะว่ามันเป็นแล้วไม่รุนแรงนะครับ สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์ชื่อคาเคนจริงๆแล้วมันก็คือสายพันธุ์ XBB.1.5 นั่นเองนะครับซึ่งระบาดในอเมริกาแล้วก็ในยุโรปในขณะนี้มันสามารถหลบหลีกภูมิต้านทานได้ดีและติดเชื้อซ้ำได้นะครับเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่อยู่ในอเมริกาและยุโรปในขณะนี้ เหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งให้ชื่อว่าเป็นคาเคนเพราะว่าคาเคนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดในตำนานยุโรปกรีกโบราณนะครับ300กว่าปีมาแล้วเขาบอกว่ามันมีลักษณะเหมือนกับปลาหมึกยักษ์ที่คอยจมทะเล เรือสำเภาต่างๆที่ผ่านมาในมหาสมุทรนะครับ ส่วนอีกหนึ่งสายพันธุ์ชื่อว่าออทัสเป็นสัตว์ในเทพนิยายกรีกโบราณเหมือนกันลักษณะเป็นสุนัขสองหัวมีหางเป็นงูจินตนาการดูถึงความน่ากลัวของอันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสายพันธุ์ออทัสนี้ก็คือสายพันธุ์ CH.1.1 เป็นสายพันธุ์ที่มีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลบหลีกภูมิต้านทานเก่งและติดซ้ำได้ด้วยนะครับแต่สายพันธุ์นี้พบน้อยกว่าคาเคนครับ สรุปทั้งสายพันธุ์คาเคนและออทัสก็ยังเป็นลูกหลานย่อยของสายพันธุ์โอไมครอนอยู่นะครับณปัจจุบันนี้ตามธนาคารพันธุกรรมของโควิดเนี่ยปัจจุบันนี้มีการกลายพันธุ์ไปแล้วมากกว่า250สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์มากกว่า80%เป็นสายพันธุ์ BA.2.75 ในเมืองไทยเราเจอสายพันธุ์คาเคนและออทัสน้อยมากนะครับยังไม่ต้องตกใจนะครับ